ทำไมการแสดงออกถึงความอ่อนแอ หรือการที่เราเนี่ยอนุญาตให้ตัวเองตัดสินคนอื่นบ้าง มันถึงดีต่อสุขภาพใจของเรา คุณเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ ตอนที่คุณเรียนรู้มาคุณพัฒนาตัวเองนะ คุณก็จะคิดว่าฉันเนี่ยจะต้องเป็นคนคิดบวก ฉันจะต้องเป็นคนที่สุขภาพใจดี ฉันต้องเป็นคนที่ไม่ตัดสินใคร ฉันเป็นคนที่โอ้โห positive ตลอดเวลา อืม ถ้าคุณเคยเป็นแบบนั้นนะครับ ผมเข้าใจมาก เพราะผมเรียน ตอนที่ผมเรียนรู้เยอะๆ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ผมเคยมีช่วงหนึ่งเลยนะ ที่ผมบอกกับตัวเองว่าผมเป็นคนที่ไม่คิดลบกับใคร ไม่เคยคิดไม่ดีกับใคร ใครทำอะไรมาปุ๊บเราจะแบบพลิกมุมมองอ่ะ เอ้ยเขาคงมีปัญหาแหละ เฮ้ยเขาคงแบบนั้นแหละ ใครปาดหน้ามา โอ้เขาคงรีบแหละนะครับ คือเราจะพยายามแบบพลิกทั้งหมดอ่ะ ให้มันดีไปหมดเลย เราเห็นใครทำไม่ดีแล้วก็โอ้เขาคงมีเหตุผลของเขานะครับ ซึ่งก็ก็ดูดีนะ อืม ก็ดูดีนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ตอนช่วงประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ต้นปี ห้าเก้า นะ ช่วงนั้นผมได้มีโอกาสบินไปเรียน Master Trainer ครับ กับ Janet Atwood ที่เดนมาร์กครับ แล้วในวันนั้นมีเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปหนึ่งที่เขาให้เขียนว่าคุณเคยตัดสินใครบ้าง คุณเคยรู้สึกแย่หรือแบบคิดไม่ดีกับใครอ่ะ เออ ซึ่งตอนแรกนะฮะ ตอนที่เขาบอกให้ทำโจทย์นี้นะ ผมบอกเลยว่า ไม่มี ฉันไม่มี ฉัน ฉันเป็นคนดี ฉันไม่คิดลบกับใครนะครับ เขาบอกมี เขียนไปเถอะ ผมว่า อ่ะ ลองดูดู อ่ะ มี มีรู้สึกแบบไม่ค่อยถูกชะตากับคนคนหนึ่งที่อยู่ในห้องเนี้ย เออ ก็มีแบบ คนนี้ทำไมดูแบบชอบพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ดู ดูแบบวุ่นวายจังวะ เออ ผมก็เขียนไปนะ เขียนแค่นี้ครับ แล้วเขาก็ทำกิจกรรมครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ง่ายมาก เขาก็ถามคำถามครับ เออ ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้นกับเขานะ เราคิดอะไรอยู่ ไอ้สิ่งที่เราคิดต่อเขามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ และคำถามหนึ่งที่มันเด็ดมากเลย คือพอเขาให้ตอบคำถามพวกนี้ไปเนี่ย ก็ผมก็คิดนะว่า เอ้ย คนนี้เขาไม่รู้เรื่องเลย เขาเป็นคนวุ่นวาย เป็นคนเรียกร้องความสนใจนะนู่นนี่อะไรนะ พอสะท้อนออกมานะ ซึ่งตอนแรกบอกเป็นคนไม่คิดลบนะ <laughs> ตลกตัวเองมากตอนย้อนกลับไปดูตอนนี้นะครับ แล้วก็ถามย้อนกลับมาว่า แล้วคุณอะเห็นสิ่งนั้นในตัวคุณหรือเปล่า คำถามธรรมดาเรียบง่ายมากครับ แต่มาในจังหวะที่เหมาะสมฮะ ตอนนั้นน้ำตาแบบร่วงแบบ <sighs> อารมณ์ที่ฉันไม่เคยคิด อารมณ์ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผมมี จริงๆแล้วมันซ่อนอยู่ในตัวผมนี่เอง คือตอนนั้นนะครับ มันเหมือนกับไอ้คำถามเนี่ยที่แบบผมตัดสินคนอื่นแล้วคิดเอาคนอื่นนะ แล้วก็แบบพยายามพลิกให้มันดีนะ แต่พอแบบมองลึกลงไปแล้วเห็นว่าเออจริงๆแล้วผมเองตัวผมเองเนี่ย ก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่พยายามเรียกร้องความสนใจ พยายามจะให้คนมาชอบ พยายามที่จะให้คนแบบมาโอเคกับเราอะโดยที่ไม่รู้ตัวเลย อยู่เป็นประจำนะครับ เออพอคำถามนี้มันสะท้อนกลับมาปุ๊บ อารมณ์มันพุ่งขึ้นมา แล้วตอนนั้นไม่สามารถที่จะเบรกได้ แต่โชคดีครับ ที่บรรยากาศการเรียนวันนั้นมันไม่ใช่บรรยากาศการเรียนที่ผมคุ้นเคย เพราะเมื่อก่อนที่คุ้นเคยคือห้ามลบ ห้ามร้อง ห้ามอะไรพวกนี้ แต่บรรยากาศการเรียนวันนั้นมันเป็นบรรยากาศการเรียนที่เราอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่ที่ทุกๆอารมณ์ทุกๆความรู้สึกเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้ แล้วเราก็มีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะทำให้อารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถดูแลมันได้นะ ไม่น่าเชื่อครับว่า พอที่ผมอนุญาตให้ตัวเองแบบได้ความรู้สึกแบบนั้นพอได้ร้องไห้นะฮะได้ระบายออกมานะฮะมันโล่ง มันเบามันสบายมากแล้วก็ พอหลังจากที่ผมได้เผชิญหน้ากับไอ้การตัดสินครั้งนั้นอะ แล้วหลังจากนั้นครับผมก็ได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีความคิดลบของฉันการตัดสินของเขาของฉันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอะบ่อยมากเลยนะ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปครับจากเมื่อก่อนเวลาที่เห็นเนี่ยแล้วเราจะคิดว่าเฮ้ยแบบมันไม่ดีพยายามต้านมันพยายามที่จะแก้มันแล้วก็กดมันเอาไว้แต่ตอนนี้ครับมันกลายเป็นเห็นมัน เออรู้ว่ามีมัน แล้วฉันจะเลือกทำอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปปล่อยให้ตัวเองเนี่ยทำตามมันก็ได้ นะครับเพราะพอหลังจากที่เรียนรู้เรื่องนี้กลับมาเนาะก็ผมก็ยังศึกษาเรียนรู้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ได้เจอคำสอนดีๆอีกมากมายเลยนะฮะอย่างเช่นคำสอนของเอ่ออาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมไปเรียนตอนวิถีกระบวนกรท่านบอกว่าอารมณ์เนี่ยเป็นสภาวะธรรมชาติอย่างนึงมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป มันเป็นเพียงสภาวะธรรมชาติดังนั้นเราไม่ต้องไปพยายามกดไม่ต้องพยายามแก้ไม่ต้องพยายามเรียกว่าอะไรไปทำลายมันอะ แต่เราสามารถเรียนรู้ รู้จักมันเข้าใจมันและอยู่กับมันได้เพราะอารมณ์บางครั้งมันก็เป็นเงื่อนงำที่เอามาทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ตัวเองด้วยนะครับและช่วงนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับ ครูเงาะรสุคนกองเกตนะครับครูเงาะเนี่ยก็แบบโอ้โหเป็น สอนหลายๆเรื่องเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสอนเรื่องของ emotional intelligence ครูเงาะก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าเออจริงๆแล้วอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ถ้าเราไปต้านมันนะมันเหมือนการที่เรากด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 ไปนะครับวันนี้ที่เรามีแรงอยู่กดได้ครับแต่วันนึงที่เราอ่อนแรงครับมันจะเด้งขึ้นมา และยิ่งเรากดเท่าไหร่ปุ๊บแรงดันมันก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเห็นว่าเอออารมณ์มันเกิดขึ้นนะแล้วมันอยู่ของมันแบบนั้นแล้วเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็จะดับไป พอเรามองแบบนี้แล้วเราสามารถสอนตัวเองได้ว่าเออเห็นไหมอารมณ์มันก็แค่นี้เอง มันเป็นแค่นี้เอง นะครับต้องบอกว่าพอผมมาเรียนรู้ในสายนี้แนวทางแบบนี้นะครับใจมันเบากว่าเดิมเยอะเลยแล้วสิ่งที่มันตามมาคืออะไรคือผมสามารถที่จะยอมรับตัวเองได้มากขึ้นเพราะผมยอมรับตัวเองได้มากขึ้นผมยอมรับคนที่มาคุยกับผมได้มากขึ้นเวลาที่เขามีอารมณ์เวลาที่เขาเอ่อขึ้นนะครับเวลาที่เขาร้องไห้เวลาที่เราสามารถนิ่งและอยู่กับเขาและเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาได้มากขึ้น ดังนั้นครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์นะในมุมนี้นะครับผมว่าเออบางครั้งการที่เราอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้อนุญาตให้ตัวเองเศร้าอนุญาตให้ตัวเองได้มีความรู้สึกบางอย่างที่มันอาจจะไม่ดีบ้าง และเราก็แค่มองเห็นมันและเข้าใจว่ามันคือสภาวะธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในในชีวิตของเราอ่ะ มันอาจจะทำให้ใจของเราครับเข้มแข็งมากกว่าการที่เราพยายามกดและพยายามบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนดีอย่างเดียวก็ได้นะครับ ลองถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเออมันประหลาดดีนะฮะ ลองฝึกฝนดูครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ลองฝึกที่จะเผชิญหน้าและยอมรับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของตัวคุณดู แล้วคุณจะรู้ว่ามัน work กับคุณหรือเปล่า เป็นกำลังใจนะครับ